สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในหน้าเกมมาจองเวสองนะคะเราอยู่กันในช่อง Farai CH นะวันนี้มีทุนกันมา หนึ่งพัน บาทนะทุกคนก็
可以看到你的牌了哦。
ขอ bet ที่ สามสิบ แล้วกันนะคะก็เหมือนเดิมรับชมกันเพื่อความเพลิดเพลินและความสนุกสนานเท่านั้นนะคะวันนี้เรา เอาทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะ เราจะมา ปั้นทุนละกัน เอ้ยปั้นกำไรแล้วกันนะ ดูสิว่า จะรอดหรือจะร่วงนะคะ เอาละ โอเคบวกกันมาสองร้อยสามสิบแปดบาท ช่วงนี้ก็จะเล่นมาจองบ่อยหน่อยนะทุกคนทั้งหนึ่งและสองนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเข้า ดีกว่าชาวบ้านเขาเลยช่วงนี้ ยิ่งเป็นเกมถ้าเป็นเกมซื้อ free spin นะซื้อไปตายทุกรอบ อุ้ยวายโคตรเยอะ สวย อุ้ยสวยสวยสวยโอเคยังได้อยู่ โอเคบวกกันมาเก้าร้อยสามบาท ตอนนี้มีกำไรเจ็ดร้อยแล้วเด้อ ไปจ้ะ มีวายลงมาเราก็อุ่นใจนะ เดี๋ยวขอปรับเบ็ดเป็นห้าสิบละกันนะคะ ตามล่าหาฟรีเกมกันนะ อุ๊ยลงสักที ฟรีเกมเบ็ดห้าสิบบาทนะคะ ดูกันสิว่าจะรอดหรือจะร่วง ว้าวไปละหนึ่งโอเคมีวายมา แล้วยังไงต่อยังได้อยู่นะ ยังไปอยู่คูณสิบแล้วตอนนี้ โอเคก็บวกกันมาห้าร้อยยี่สิบบาทนะ โอ้ ปังจ้า ถือว่าไหลอุ้ยดอกนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทแล้วยังไงต่ออีก สองพันห้าร้อย โอ้โห กลุ่มเดียวทุกคนบวกกันมา สี่พันสองร้อยห้า บาท ฟรีเดียวเบ็ดแค่ห้าสิบบาทนะ ไปต่อ เอา อีกสามรอบนะ ดูซิว่ามันจะแจกเราเท่าไหร่เบ็ดห้าสิบบาท อ่ะ เงียบแล้ว ยังได้อยู่ อุ้ย รัวๆ ไปต่อ โอ้โห วายทั้งแถว ไปเรื่อยๆ ยังไม่หยุด โอเคทุกคน ฟรีเดียวนะคะ บวกกันมา สองพันหกสิบห้า บาทนะ โอเค ก็บวกกันมา หกพันแปดร้อยสิบห้า บาทนะคะ ตอนนี้เราก็มีกำไรนะ มีกำไรกันอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาทนะคะ
เอาเป็นว่าแอดเพนละกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ